บล็อกทองแท่ง เครื่องรีดที่ทำเป็นเส้นทองหรือว่าจะเป็นแผ่นทอง ไดที่ปั้นต้องผลิตขึ้นมาเอง ตาชั่งแบบสมัยเก่าที่เขาใช้กันนะครับเป็นตาชั่งแบบสองขา ไหตรงนี้ก็จะเป็นไหเก็บน้ำกรด
ความต้องการให้นานาอารยประเทศเห็นความงดงามยิ่งใหญ่ ของผลงานทองคำไทย การเปิดหอศิลป์จัดแสดงศิลปะ เครื่องทองไทยฉบับช่างทองหลวง
ทองผลึกนะคะเกิดขึ้นมาจากเจตนารมณ์ที่ต้องการจะสืบสานและส่งต่อศิลปะเครื่องทองไทยให้ยังคงอยู่คู่ชาติไทย เราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นสถานที่ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรมไทยต่างๆ ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปลงยาสีให้กับประชาชนหรือคนไทยต่างๆที่สนใจ ความโดดเด่นของเครื่องทองโบราณนะคะ ก็คือลวดลายไทย
พ่อจ๋าหลับเปล่า
แล้วก็ศิลปะ
กินต้มอยู่เหรอ
ที่มันมีเอกลักษณ์ผนวกกับความอ่อนช้อย แล้วก็ความประณีตความพิถีพิถันในการรังสรรค์ขึ้นมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เหล่านี้เนี่ยเป็นเสน่ห์เป็นงานที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม
คุณตาทานส้มอยู่นะคะ
ภูมิปัญญา
หลับตาเคี้ยว
ที่
<laughs>
เชื่อว่านักสะสมเขาก็
ทานส้มหลังอาหารนะคะ
ไปที่จิตวิญญาณของผลงานนั้นๆหรือที่ลวดลายหรือที่เอกลักษณ์เชื่อว่าต่างชาติ
ลุ้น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 อ่ะคายใส่นี่คายใส่กระป๋องนะพ่อ
เขาก็จะเห็นในสิ่ง เห็นในความงดงาม
ถ้วยขาวเนี่ยพ่อคายใส่ถ้วยขาวเนี่ย คายใส่ถ้วยขาว
ตราบที่ทองคำยังเป็นแร่ธาตุธรรมชาติมูลค่าสูงทั่วโลกยอมรับ การพัฒนาธุรกิจทองคำ
สวัสดีค่ะ คุณตาทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ
จะเป็นการไปสู่ความการค้าที่สำคัญของโลก
คุณยายก็ทานข้าวอิ่มแล
ต้องการ กิจ้การสืบสานงานหัตถศิลป์
วทานข้าวผัดปู
ของช่างทองไทย
คุณตาเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะหมอนัดวันนี้กลับมาถึงก็
ช่วยพยุงการ มรดกทางวัฒนธรรม ของชาติให้ดำรงคงอยู่สืบไป
กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวผัดปู ลูกเขยคนที่สองซื้อมาให้จากร้านอาหารเรือนแพ ใกล้ๆโรงพยาบาล เจ้านี้อร่อยพ่อเขาชอบกิน พ่อกับแม่ชอบกิน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและคอยให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตาอายุ 92 แล้วนะคะ ย่าง 92
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการดวลเพลงดังแชมป์ชนแชมป์จบแล้วชมรายการสดๆบุญไม่มี ต่อด้วยละครลูกทุ่งรักปาฏิหาริย์ค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอบคุณผู้ตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดย
นะ อะไรนะพ่อ เมื่อกี้พ่อเทน้ำเต้าหู้ใส่ในแก้วเหรอ
กินน้ำ
น้ำที่ไหนน้ำเต้าหู้
นี่
พ่อเอาน้ำเต้าหู้เทใส่ถ้วยขาวอ่ะ
ฮะ
พ่อน้ำเต้าหู้เทใส่ถ้วยขาวนี่น้ำอยู่นี่เต็มขวดเลยเนี่ย น้ำอยู่เนี่ยเต็มขวดเลยยังไม่เทกินเลยอันนั้นน้ำเต้าหู้ พ่อเทน้ำเต้าหู้ใส่แก้วขาวของแก้วน้ำดื่มของพ่อ เทผิดเปล่า เนี่ยน้ำเปล่านี่ไง
อืม
อันที่พ่อดื่มเป็นน้ำเต้าหู้อ้าวหกแล้ว เปลี่ยนเสื้อเลย เปลี่ยนเลยไหม เปลี่ยนเสื้อเลยไหม
รู้ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้ มันแฉะแฉะป่ะล่ะ แฉะไปถึงหน้าอกป่ะ น้ำเต้าหู้หกใส่พ่ออ่ะ <laughs>
เนี่ยน้ำกินอ่ะ